สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่าคือเดิมนะคะพี่น้องมื้อนี้ก็พามาโลกโคกหาเก็บเห็ดคือเก่าละค่ะ เอามื้อนี้ก็สวัสดีในวันที่สิบห้านะคะเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะพี่น้อง มาหลุดมาตามกันเรื่อยๆคือเก่าละค่ะว่าสาวแพรวสิมีความหมานหน่อยหลายมาฝาก ซ้ำใดนะคะสิเป็นเห็ดอหย่างแน่เมื่อวานเฮาก็ส่งหมานอยู่เนาะค่ะไป ไปรุ่นไปตามกันเรื่อยๆคือเก่าเลยค่ะไปค่ะ มาเบิ่งเห็ดดอกแรกของเสาร์นี้ในคลิปเลยค่ะพี่น้อง เป็นเห็ดผึ่งเหลืองเนาะค่ะ งามงาม เบิ่งแพ้วได้มาหลายดอกแล้วเด้อค่ะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ แล้วโงกขาวตูมนึงค่ะ โอ้ขาอยากเน่าตัวนะ โบกมันอยากเน่าเนาะค่ะ ตัดออกหลายๆเลยบ่เอาดอก เอาแต่ขาค่ะ นี่อีกตุ่มหนึ่งค่ะเห็ดละงูขาว เห็ดเผิ่งไข่หรือเผิ่งขาวค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง เห็ดเผิ่งเข่าค่ะ หรือว่าเห็ดเผิ่งนายง นี่ก็แมนค่ะ สองดอกนี่งามๆเลยค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ อืม อันนี้เห็ดผึ้งตับงัวตับควายค่ะพี่น้องบ้านสาวแพรวเอิ้นแกงแซ่บแซ่บเด้อค่ะเนี่ย เบิ่งตูมนี่เฮาปลูกไว้เมื่อวานนี่ค่ะพี่น้อง เฮาปลูกเป็นไข่อยู่เนาะ มื้อนี้เป็นตูมแล้วค่ะ นี่อีกสองไข่ ทำความสะอาดข้างนอกเนาะค่ะ ปาดเบิ่งตูมนี่ค่ะ <laughs> บักใหญ่เลย เทิงใหญ่เทิงงาม งะหอดใส่เนาะนี่เนาะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ ปาดงามงามค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยูงค่ะ เห็ดผึ้งไตไก่ค่ะ หลายดอกอยู่ด้วยเนาะ <laughs> นี่ค่ะ สีมันเดียวกันกับใบตองพวกมันก็เลยเบิ่งยาก โอ้แผลเห็นบ่ค่ะ อืม นี่นี่เป็นหมู่อีกแล้วค่ะ แต่ว่าเขาบ่บุ เอาได้ โอ้ ดอกนี้เอาบ่ได้แล้วล่ะค่ะ เอา ดอกนี้เอาได้อยู่ เห็ดละโงกอีกสองตูมค่ะ เห็ดผึ้งเหลืองค่ะ ไตไก่อีกค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ แม่นบ่ล่ะบ่แม่น ว้าวเห็ดผึ้งใกล้ๆมังนี่ออกแล้วค่ะ จอบหลายมือแล้วเด้เนี่ย ฮอตตะออก ละโงกขาวค่ะ พี่น้องเฮาก็มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮาในมื้อนี้เลยเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ถือว่าเอาความหมานมาฝากเต็มกระตาคือเก่าคือเดิมล่ะค่ะ ผิดอย่างเดียวเฮาบ่ได้ถ่าย ให้เบิ่งสู่ดอกเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเห็ดอยากห่างแน่อยู่เนาะค่ะแต่ว่าก็พอได้ ส่วนมากเลยสาวแพรวก็สิได้เป็นเห็ดผึ้งไตไก่ค่ะกับเห็ดผึ้งแดงช่วงแรกๆเฮาก็ได้มาเป็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเขาเห็ดละโงกเนาะค่ะแต่คักอีหลีมื้อนี้เห็ดผึ้งไตไก่บานเนาะค่ะพี่น้องเห็ดผึ้งแดงก็เริ่มบานแล้วเนาะก็จักมันเห็ดอีหยังสิออกต่อไปเนาะค่ะโคกก็เริ่มแห้งแล้วเนาะค่ะเพราะว่าฝนบ่ตกใส่จากมือ เองพี่น้องค่ะฝน มันถิ่มช่วงแล้วบัดที่นี้โคกก็เริ่มแห้งค่ะเห็ดมันก็เลยบ่อยากออกต่อไปเห็ดละโงกก็บ่เป็นหมู่ปานใดคือทุกปีเนาะค่ะ ปีนี้อยากเป็นมาลองต้องแต่งอยู่เห็ดละโงกก็ได้เอาสำหรับคลิปนี้แพรก็สิพอไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนั่นไม่ได้อค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ